ทั้งหลายศึกษาความรู้นี้ และนำไปปฏิบัติจนกระทั่งเกิดความจริงได้แท้จริง พระอรหันต์ทุกองค์มีพลังงานจิตที่มีสัมประสิทธิ์ coefficient นี้เป็นเครื่องอาศัย เป็นคุณสมบัติของอุเบกขา ธาตุรู้ตัวแปรสำคัญของอุเบกขาห้าคือตัวมุทุ มุทุจึงเป็นธาตุจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจิตนิยาม โดยมีประธานควบคุมจัดการกับธรรมะสอง ธรรมะสองคือ นิวเคลียส นี่เอง เมื่อมีประธานที่เป็นจิตนิยาม ก็เกิดเป็นสามเส้าในตนเอง คือมีประธานเป็นปัญญาที่สามารถควบคุมสัญญาทำงานอีกที ปัญญาเป็นผู้สั่งพลังงาน นิวเคลียส ซึ่งก็คือธรรมะสองของตนเอง พลังงานจิตที่มีองค์คุณวิเศษห้าประการนี้คือ ผู้มีความสามารถถึงฌานขั้นที่สี่ในชีวิตสามัญลืมตา ไม่ใช่ภาวะฌานสี่ที่เกิดจากการปฏิบัติแบบหลับตา ตามที่พากันหลงผิดในวงการพุทธนั้นดอกนะ ปัญญามีได้ เกิดได้ขณะลืมตา ขืนหลับตาเกิดปัญญาไม่ได้ เพราะหลับตาจะเกิดได้แค่สัญญาเท่านั้น สัญญาสามัญปกติธรรมดายังไม่ใช่คุณวิเศษนะ สัญญาเป็นได้ทั้งสองสภาพ ทั้งโลกีหรือโลกุตระ แต่ปัญญานั้นเป็นคุณวิเศษที่พัฒนาขึ้นมาต่างจากเฉโก อันเป็นความฉลาดโลกิยะชนิดทวนกระแส ปฏิโสธกันเลย เป็นความฉลาดโลกุตระแท้ๆ จึงต่างจากสัญญาทุกๆการเกิด การมี การเป็น ของพลังงานที่ชื่อว่าปัญญา อย่างมีนัยสำคัญที่ต้องศึกษา นี่คือคุณวิเศษของศาสนาพุทธ ทำทิฏฐิให้ตรงดีๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัญญาแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการเป็นคนจน ความรู้ที่สามารถรู้ชนิดนี้คือปัญญาที่สามารถแก้ปัญหาได้จริงครอบทุกด้านในสังคมมนุษย์ ไม่ว่าทางสังคม ทางการเมือง หรือทางด้านเศรษฐกิจ ไปยานใหญ่ ขอยืนยันว่าความฉลาดโลกีขั้นเฉโกนั้น แม้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ก็ไม่ยั่งยืนถาวร แค่สมบัติผลัดกันชม สังคมที่จะมีเศรษฐกิจดี ต้องมีความสำนึกสำเนียกของคนผู้ไม่กลัวความจน แต่เต็มใจจนอยู่ในสังคม ในสังคมที่มีคนเต็มใจจน และตั้งใจเป็นคนจน อยู่ในสังคมอย่างมีสำนึกสำเนียกจริงๆด้วยปัญญาแท้ๆ จึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของตนและของสังคมได้สำเร็จก่อน แล้วจะเป็นตัวอย่างให้แก่สังคมอื่น แก่ประเทศอื่นในโลกต่อไป คนผู้มีปัญญา สังคมที่มีปัญญา ประเทศที่มีปัญญา ก็จะได้เห็นเศรษฐกิจอันประเสริฐที่เป็นโลกุตระนี้ ผู้ไม่มีปัญญาจึงได้แต่งงมงม คลำคลำ อยู่กับการแก้ปัญหาสังคมด้วยความฉลาดเฉโกอยู่เท่านั้น แบบโลกี การแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบโลกีปุถุชนจึงได้แค่สมบัติผลัดกันชม ตั้งแต่ขั้นคนแต่ละคน สังคมแต่ละสังคม ประเทศแต่ละประเทศต่างก็แย่งกันไปแย่งกันมา เป็นสมบัติผลัดกันชม ไม่เคยจบสิ้นได้สักที เพราะไม่มีความหยุดเป็นคนรวย มาเป็นคนจนด้วยปัญญาอันยิ่ง โดยไม่ต้องไปอยู่ในวงจรของสมบัติผลัดกันชมอีกเลยตลอดไป เป็นคนผู้มีความพอได้แท้ คนผู้หยุดเป็นคนรวย และเต็มใจเป็นคนจนในสังคมนี้ ในประเทศนี้จึงแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ตนเองสำเร็จเสร็จจบแท้จริง แล้วไปช่วยผู้อื่นอีกที จึงจะจริง เพราะมีปัญญานี้แหละ จึงพ้นจากการแก้ปัญหาเศรษฐกิจดีสงบยั่งยืนได้แท้ เกินความฉลาดเฉโกเท่านั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทำปัญญาได้ก่อนแล้ว จะแก้ปัญหาสำเร็จแน่ ปัญญาจึงเป็นความจำเป็นหลักในการแก้ปัญหาต่างๆ ไม่เพียงแต่เรื่องเศรษฐกิจ ทุกเรื่อง ถ้ามีปัญญาที่เป็นโลกุตระธรรมแท้ แก้ได้ แต่ถ้าเฉโกที่เป็นความฉลาดโลกีอยู่เท่านั้น มันแก้ปัญหาก็ได้เพียงสมบัติผลัดกันชม แม้จะแก้ปัญหาได้บ้าง ก็ไม่ยั่งยืน ไม่มั่นคงถาวรยาวนานเป็นอันขาด เป็นแค่สมบัติผลัดกันชม แย่งกันไปแย่งกันมา วนไปเวียนมา ทรมานทุกข์ร้อนอยู่อย่างไม่รู้จบ แย่งกันในระดับบุคคลแต่ละบุคคล แย่งกันในระดับหมู่กลุ่มแต่ละหมู่กลุ่ม แย่งกันในระดับสังคมแต่ละสังคม แย่งกันในระดับประเทศแต่ละประเทศ แย่งกันในระดับโลก ไม่ว่าใครก็มุ่งแต่จะต้องเป็นผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก จึงแย่งไม่จบ เว้นสังคมคนที่มีปัญญาเป็นโลกุตระจริงเท่านั้น จากความเป็นคนอัตตาไปจนถึงความเป็นโลก ผู้ไม่มีปัญญาจะยื้อแย่งกันอยู่ไม่มีจบสิ้นตลอดกาลนาน ผู้มีปัญญาจริงเท่านั้นจะหยุดแย่งอย่างแท้จริง และจะเป็นผู้มีแต่ช่วยมวลมหาชนให้ได้ประโยชน์ พหุชนะหิตายะ ช่วยมวลมหาชนให้เป็นสุขสงบสบาย พหุชนะสุขายะ เป็นผู้อนุเคราะห์เกื้อกูลโลก โลกานุกัมปายะไปเท่านั้น เพราะเป็นผู้มีเศรษฐกิจพอเพียงสำเร็จจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนผู้มีเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงคือไฉน ผู้มีปัญญาจึงเป็นคนมีความพอเพียง sufficiency โดยการทำตนเป็นคนมีความพอ ใจพอ สันตุฏฐิ สันโดษ และเป็นคนมีของตนน้อยๆ อัปปิจฉะ มักน้อย อัปปิจฉะ เป็นคนไม่สะสม อปัจจยะ แต่เป็นคนขยันเสมอ ปรารภความเพียรไม่ขาด วิริยารัมภะ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวรรณะเก้า พระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง ข้อยี่สิบ ทำงานอุตสาหะอยู่ในสังคม รับใช้สังคม เป็นคนจนที่สร้างสรรค์ มีชีวิตเจริญทางเศรษฐกิจและทางการเมือง อยู่ในสังคม ช่วยสังคม ดังนี้เป็นต้น คนผู้เจริญในเศรษฐกิจจริงๆจะเป็นคนจน และต้องบริหารประเทศแบบคนจนดังว่านี้ เท่าที่เคยได้ยิน ก็มีแค่พระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทยนี้แหละที่ชัดเจนที่สุด ที่ตรัสด้วยพระปัญญาและจริงพระทัยแท้ๆ แต่คนไทยก็ไม่เข้าใจ แม้ผู้บริหารของประเทศก็ยังงงๆ จึงไม่ดำเนินตามคำตรัส ไม่สนองพระราชดำรัสยังคงงมงายไปกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยมุ่งจะทำให้คนรวยกันทั้งประเทศอยู่นั่นเอง ไม่กล้าทำแบบคนจนตามทฤษฎีของพระพุทธเจ้าที่มีไตรสิกขาหรือวรรณะเก้า จึงแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จยั่งยืนถาวรสักที เพราะมันขัดแย้งกับสัจจะ ไม่สมคล้อยอยู่ชัดๆ สองร้อย ความจนที่ประเสริฐก็จะเป็นคนจนแสนวิเศษ ขอยืนยันว่าต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการทำให้คนมารู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจน และเป็นผู้มีความจนอันแสนประเสริฐ ซึ่งจะเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจแสนวิเศษ เป็นผู้มีประโยชน์คุณค่ามากต่อสังคม จนในที่นี้หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าคนผู้นี้คือคนที่ไม่มีสมบัติเป็นของตนมาก แต่ต้องพยายามเป็นคนมีความรู้ความสามารถมาก และขยันสร้างสรรค์เก่งๆ แล้วสะพัดผลผลิต บริจาคแรงงาน ให้ความรู้ของเราแก่ผู้อื่นมากๆ ก็เป็นคนจนสำเร็จ เพราะเราเองเป็นคนไม่สะสมอะไรไว้ที่ตนมาก เป็นคนมีความพอแท้จริง ถ้าคนในสังคมใดมีปัญญาชัดเจนในความจริงนี้ พระธรรมของพระพุทธเจ้ามีความเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกระบบ ทุกระบอบ ทุกระเบียบ ทุกระแบบ ทุกระบิน ไปยานใหญ่ที่ประดามี บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วทุกอย่าง เอาแค่เรื่องรายได้ของคนแต่ละคน ซึ่งเป็นมวลของสังคม ของประเทศ ของโลกเป็นตัวอย่าง ก็เห็นชัดเจนได้ ว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยจะทำให้คนแต่ละคนมีความรวยกันมากที่สุดทั้งประเทศ มาเป็นเป้าหลักนั้น มันก็แก้ปัญหาที่เป็นวัวพันหลัก วนแล้ววนเล่าอยู่นั่นเอง มันไม่มีวันจบสมบูรณ์ที่ไม่ต้องแก้กันอีกได้แท้เลย สองร้อยหนึ่ง ความจนจึงเป็นความประเสริฐสำคัญของโลก การบริหารประเทศ ทุกคณะ ทุกระบอบการปกครอง ล้วนต้องการเงินทองทรัพย์สินที่เป็นรายได้ของคนในหมู่ของตน ของประชากรในสังคมของตน หรือในประเทศของตนเข้ามารวมเป็นของส่วนรวมหรือของส่วนกลางของตน โดยพยายามหาวิธีการมาใช้เพื่อจะได้รายได้เข้าส่วนรวมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะได้มีทรัพย์สินเงินทองส่วนรวมหรือส่วนกลางมากๆ ใช้ในการบริหารสังคมหรือบริหารประเทศ แต่พร้อมกันนั้นก็ต้องการให้คนทุกคนแต่ละคนมีรายได้ หรือมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมากๆทั่วถ้วน เพื่อจะได้ใช้สอยอย่างสะดวกเป็นอยู่สุขกัน ว่างั้นเถอะ พูดชัดๆ ความเข้าใจง่ายๆ ตื้นๆ ก็คือประสงค์ให้ทั้งประเทศ ทั้งประชากรทุกคนมีเงินทองทรัพย์สินมากๆ ซึ่งมันก็เป็นความขัดแย้งกันอยู่ตรงๆ แท้ๆ แต่ผู้บริหารทั้งหลายทุกประเทศ ก็ดันทุรังภาคเพียรพยายามทำกันอยู่ทุกประเทศ ที่จะทำให้คนในชาติตนรวยกันทุกคน โดยเพียงแต่อ้างว่าขอให้นำมาเข้าเป็นกองกลาง มาเป็นของส่วนรวมกันมากๆ แล้วผู้บริหารก็ยืนยันจะจัด